สวัสดีค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้ Tida Channel มาอัปเดตสถานการณ์หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะมาอัปเดตพื้นที่ที่ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะพร้อมอัปเดตการตรวจฝนด้วยเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาคลิปนี้จะอัปเดตภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนและตอนล่างค่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยในวันนี้ช่วงบ่ายค่ะสถานการณ์ก็คือจะทำให้เกิดฝนตกหนัก อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากได้เน้นเลยค่ะภาคตะวันออกทุกจังหวัดเตรียมตัวรับมือเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ชลบุรีจันทบุรีตราดพัทยาฉะเชิงเทราสระแก้วในช่วงหลังจากนี้ยาวไปจนถึง5ทุ่มค่ะ และต่อจากภาคตะวันออกก็เตรียมตัวรับมือให้ดีค่ะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะได้แก่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างซึ่งจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปพี่น้องชาวอีสานก็มีฝนตกแล้วนะคะในคืนนี้เตรียมตัวรับมือให้ดีค่ะเรามาต่อกันที่เรดาร์ของภาคเหนือนะคะตรวจเรดาร์นี้มาดูกันว่าตรวจจับกลุ่มฝนที่จังหวัดอะไรบ้างตรวจเวลา 19 นาฬิกาตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางที่อำเภอแม่สะเมิงอำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางอำเภอดอยหล่ออำเภอสันป่าตองอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่อำเภอขุนตาลอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายอำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าอำเภอทองแสนขันอำเภอชาติตระการจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอสันติสุขอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนอำเภอสองอำเภอลองอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มาต่อกันที่เรดาร์ของอีสานตอนบนตรวจเวลา 19:45 น.หมายเลข1ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิทั้งจังหวัดจ้าจังหวัดเพชรบูรณ์เกือบทั้งจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาเกือบทั้งจังหวัดและก็ อำเภอลำปลายมาศอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะหมายเลข2ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬต่อกันที่เรดาร์ตรวจฝนอุบลราชธานีของอีสานตอนล่างตรวจเวลา 18:45 น.จ้า ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสังขะอำเภอกาบเชิงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอตาลสุมอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลและกับประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางตรวจพบในอำเภอคูเมืองอำเภอแคนดงอำเภอลำปลายมาศอำเภอสตึกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์และกับประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนหนักนี่ต้องระมัดระวังอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะได้แก่อำเภอห้วยราชอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลและก็ประเทศกัมพูชาค่ะจังใดไผตกแล้วก็มาเว้าให้ฟังแน่หรือยังบ่ทันได้ตกน้ำบ่ทันได้ได้ข่าวก็มาเว้าให้ฟังกันได้จ้าสำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเลยบ๊ายบาย